อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ย
มาแค่นี้
ทำไมมาแค่เนี้ย อุ้ยอุ้ยหมึกตามหมึกตามดูเลย
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย หมึก เดี๋ยวสิ เฮ้ยที่รักเดี๋ยวอันนี้หมึกศอกมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะเป็นเอามาทางเขา มาทางเขา โอเคโอเคพอ
สีชมพู
อะไรเนี่ย เอา ยาว แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาทางนี้ดิ มาทางเขา โอ้ปล่อย มาแล้ว แข่งกันเปล่าใครตัวเล็กกับผม
ตัวเล็กของผมนะ
เอามา ของผม
เอากัน
ผมเล็กสุดจะดูยังไง
กัน
ไม่มันเล็กกว่า อันเนี้ยเล็ก
เอาแข่งกันเล็ก
อะไรวะ เดี๋ยวติด สวัสดีครับ Lucky Cat Angler อีกแล้วนะครับ เช้าที่2ของแสมสารวันนี้นะครับ เช้าที่2แล้ว เดี๋ยวเรามาลุยกันครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าเกาะขามนะครับ เมื่อวานลำนู้นเขาได้กันไปเต็มลำนะครับ ดูว่านี้เราจะได้เหมือนเขาบ้างหรือเปล่านะครับ อันนี้นะเตยนะหมีสวัสดีครับ โอเค ลุย หมุนเข้าเอาอ้อยหมุนเข้าดิ
ได้ป่ะได้ป่ะ
หลุดแล้วค่ะ
เฮ้ย หมึกหรือเปล่า
ไม่ใช่เหมือนติดอะไรสักอย่าง
อ๋อเหรอ อ๋อพื้นโลก
กาลัง
เอาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วโอ้ย
สวิง
แป๊บนึง
นะ
บัลเลอร์ แป๊บนึงนะ
อะไรลอยอยู่
เดี๋ยวมาทางนี้ดิ มาทางเขา โอ้ปล่อย มาแล้ว เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ อุ้ย ติด อุ้ยอุ้ยหมึกตามหมึกตามดูเลย อุ้ยอุ้ย หมึก
ดูดิ
เดี๋ยวสิ ไอ้ห่าเมื่อกี้หมึก
ใช่ดิ
เอาใหม่สิลูก โชว์เขาก่อน เวนเอ้ยเสียดาย นะเม นะเม ถ่ายรูปปะ
ถ่ายก็ได้ ถ่ายแล้วตัวมันจะหายป่ะ
ฮะ
ถ่ายแล้วตัวมันจะหาย
มันก็ลอยมาเรื่อยเดี๋ยวค่อยลอยกลับไปใหม่
อ่ะ
เอากล้องมา ฮะเสียดายเมื่อกี้ว่ะ
เออ
แม่งตัวเบลเลอร์เลยไซส์พอกันเลยอ่ะมาเป็นคู่เลยห่าเอ้ย
ใหญ่ปะ
ใหญ่เบ้อเร่อ1 2 3โอเค เวนเอ้ยกูนึกว่าติดหินไอ้ห่า แม่งเอ้ยเสียดายว่ะ
เห็นตัวเลย
เออ ตีแล้วมันหายเลย
ใหม่
โอ้ เดี๋ยวให้ลอยกลับไปใหม่ อุ้ยไม่ใช่หนวดมันเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม น้ำเหรอ
วุ้นวุ้นอะไรไม่รู้อะ เป็นใสๆอ่ะ เป็นวุ้นเลยอ่ะ
เฮ้ยหรือใช่หมึกวะไม่น่านะเมื่อกี้
มันไม่ใสขนาดนี้มันต้องดูดิค่ะเป็นวุ้น
เอ อใช่เป็นสักอย่างดู อะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ย
เอ้า มาแค่นั้นนะ
ทำไมมาแค่เนี้ย
เฮ้ยเสียดาย
เวรกรรม ตัวใหญ่ด้วยนะดูหนวดดิ
แล้วทำไม ไม่คิดว่ามันหมึกตอนแรกคิดว่าไม่ใช่หมึกเหรอ
เขาคิดเป็นหมึกแต่กึกกึกกึกเขาก็วัดสวนไงแต่มันเบรกก็ไม่ได้แข็งนะ แม่งผ่านกองไล่เรื่องเลยว่ะ ไม่มีซีฟู้ดไม่มีวาซาซิเอวาซาบิ
ใส่ถังไว้ก่อนในแต่ตัวใหญ่
ถังเหรอใส่เหรอ
ค่ะ ไม่ใช่ตูด ก็ยังไม่หนีไปไหนกันเลยเนี่ย
ยางอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ก็อยู่แต่ตรงนี้ที่ได้อะ
เมื่อกี้
ผมสามเนี่ยหนึ่งตัวแต่ตัวใหญ่
ไอตัวแรกอ่ะที่พี่จอยได้อ่ะ
อืม
ผมแล้วของผมติดเหมือนกันแล้วมันตามมาด้วย
ติด
โอ้ยติด
ตัวที่หนึ่ง
เออ อะไรวะ
ตีได้สามแล้วเนี่ยหลุดไปหมดเลย
ใช่ก็ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
สี่ด้วย
เสียดาย ตรงนี้แม่งหมึกไซส์ดีนะ
เอาขึ้นมาก่อน
เออ เลยกองมาแล้ว ตีกลับไปดิ ถึงมาวะ เสียดายเมื่อกี้ว่ะไม่ได้เบรกกูก็ไม่ได้แน่นนะ มันไม่ติด ช้อนปะ ต้องช้อนไหม
ไม่ต้อง
เอาแล้วมาแล้วจ้า
ไม่เห็นเลยอยู่ไหนละ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาแล้วอุ้ยใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
โอ้โอ้ดิ้นใหญ่เลย
เตือนหันมาทางเขา
ดิ้นใหญ่เลยลูก
โอ้ยไม่ใหญ่เท่าไหร่ยกได้เลย ปล่อยเขาพ้นก่อน โอ้ยโอ้โห หมดยัง
อุ้ยขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ
ไม่ได้มอง
โอ้ย
ขอโทษ
บวกเรือต่อยแล้วเนี่ย
ดันออกไปอีกเลย
ดันอยู่ดันอยู่
คิวตอนเย็น นี้ผมก็ออกอยู่ ตอนนี้ไม่ว่างแล้วตอนเย็นผมก็มีคิวอยู่6 โมง
เดี๋ยว
ได้ไหม
ได้แล้ว
ขอโทษค่ะ
ปล่อยปล่อย ปล่อยก่อนดิจะล้างดับหมึก
นี่
อ่ะ พ่นไม่หยุด ที่รัก ลูกออส <laughs> ที่รักฟังนะ ทำไมไม่ได้ใหญ่เหมือนชาวบ้านเขา
ไม่กำลังเปลี่ยนหัวน้ำไอ้ตัวพ่อตัวแม่เขาไปเรียกลูกอยู่
อ๋อ
หยิบไปเขา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ได้ลูกออสนี่เงียบกิ๊บเลยเนี่ย
<laughs> โหเต็มเรือแล้วนะเตย
อันนั้นผมก็หนีผมยังไม่ได้เลย
แต่เตยได้แล้วไหมเหรอ
ได้ตัวเดียวเอง
พอแล้ว
ก็หลุดอีกแล้วเนี่ย ก็หลุดแค่อยู่คนเดียวเนี่ย
ก่อนนะ
กินข้างบนหรือกินข้างล่าง
ข้างล่างเลยลงพื้นปุ๊บเลย มันต้องค่อยๆไหล อยู่ในนี้แน่เลยเอาตรงนี้ไปก่อน
เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่
ก็เท่าเดิม5 กรัม อยู่ตรงนี้ นี่แม่มันจะมีนี่ลูกนี่หยิบไปเลย
วางไว้ค่ะ
เอา ครับได้เหมือนกัน หมึก โอ้ ครับไปเข้ากองดีกว่า ที่รัก เก็บยัง เอาบ่ ลอยหน้าไกลไปหน่อยแล้วกัน เรานี่ขยันขยัน เราต้องมีรางวัลแห่งความตั้งใจความพยายามบ้างสิที่รักใส่หมวกด้วย เดี๋ยวนะ ว่าน้ำน่าจะมาทางขวา เข้ากองระวังติดอีกมันจะมีกองอยู่ ก็ตอนนี้มีเพิ่มเป็น สมาชิกหมึกนะครับ ตัวโคตรจะเล็กเลย แต่เก็บ ไอตัวใหญ่เราเก็บไปแล้วตัวแรก โอ้สู้สู้สู้โอ้สู้สู้ สู้สู้ อุ้ยหมึกกล้วย ไม่กล้วยแล้ว โอ้ยหมึกกล้วยก็มา
ไหน
ถ่ายอยู่โอ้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 
รูปปะ
ใหญ่ปะ
ไม่แน่ใจว่าติดหรืออะไร
ต้องเต็งปิดให้มันเข้าเดี๋ยวอันนั้นมันหมุนออกเออพอ โอ้ย เข้ามา เออเข้าโอ้ยตัวเบลเลอร์เลยที่รักเดี๋ยวอันนี้หมึกศอกมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะเต็งเอามาทางเขา มาทางเขา โอเคโอเคพอ
สีชมพู
เปิดหน้าลอกครับ
สีชมพูสวยเชียว
อันนี้หมึกศอก นี่แหละครับหมึกศอกถ่ายรูปไหม
ถ่ายก็ได้อะ
อ่ะ
เดี๋ยว
เนี่ยถ่ายอยู่
พ้นฝูงพอดี
มาว่าพอแล้วเดี๋ยวไป
เอาไอโฟนวะ
เอาก็ได้มา โอ้โหมาคู่หมึกมาคู่
อ่ะ
เดี๋ยว
เดินถ่ายปะ
ไม่ถ่ายเต็งถ่ายไปเลย แต่เมื่อกี้ของเขายังหมึกกล้วยอันนี้หมึกศอกของแท้ หนึ่งเอาของอย่างนั้นหันหน้ามาหนึ่งสองสาม โยปะ
อะไร
ครับ อุ้ย อะไรเนี่ย เอาโอ้ยาวหมึกศอกหมึกศอก มา ตกต่อปิด โอ้โห หมึกกล้วย ขนาดหมึกกล้วยเขายังเล็กกว่าเลยอ่ะ สุดยอดจริงๆอะไรหมึกอะไร โอ้หมึกกล้วยแน่เลย สู้แบบนี้ โอ้ยลูกหมึก หมึกหอมหมึกหอม หมดยังหมดแล้ว โอเค ทำไมได้แต่ไซส์นี้วะ หมึกหอมไม่ได้ไซส์ใหญ่เลยอะ
เอาไปวันเลย
อะไรอ่ะ อีหยังวะ อันนี้ใช้แบ็คแจ็คนะครับวันนี้แบ็คแจ็คก็ โชว์ผลงานไปหลายตัวแล้วครับ อันนี้เป็นของแบงค์ชิคกาลี่นะครับ ทั้งสีอันนี้สีอะไรสีทองวะ สีนกแก้วกับสีกะปินะครับวันนี้ทำงานได้ดีมากนะครับ ไปครับลุยต่อ วาง ยังจะพ้นมาอีก ตอนนี้เรากำลังจะกลับไปตรงหน้าตลาดแสมสารนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางฝั่งเกาะแสมสาร เกาะขาม คลื่นแรงแล้วก็ลูกใหญ่มากนะครับเราหาที่หลบลมก่อน อาจจะไปแถวๆหน้าตลาดหน้าน้ำหนาวนะครับ เลย ได้แล้วมันของน้าหมีขึ้นได้ใช่ไหม
ไม่
ขึ้นได้ แต่ว่าผมยังไม่เอาขึ้น
เรือยังไม่
เรือยังไม่เอาขึ้นรอน้ำขึ้น
อ๋อแต่ขึ้นก่อนได้ครับ
เพราะว่ามันไม่น่าจะพอ
ให้น้าหนุ่ยตกก่อน
ได้
หรือยัง
ก็อยู่แถวนี้แหละ
ผมก็รออยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวหมึกมันจะเน่า
โอ้
เมาไม่เมาเอามาให้ผมไหม จะได้ไม่เน่า
แล้วอยากจะไปเก็บพวกตรงพวกเต็นท์รอ
อ๋อได้ครับน้าหมีผมก็รออยู่แถวนี้แหละ
ก็เลยบอก เดี๋ยวก็
ถ้าน้าหมีจะกลับเดี๋ยวทักมาก็เดินผมแวะเข้าไป
ผมก็กลับตอนประมาณสัก4 โมงนั่นแหละ
ฮะ อ๋อก็แบบ
3 โมง4 โมง
โบกมือไปปากกันไกลๆก็ได้ไง <laughs> คือมันเข้าไปได้ไง
เผื่อแบบยังเข้าไม่ได้ผมก็บอกนะสวยเอาไว้ก่อน
ได้ครับแต่ผมคง5-6
เผื่อ
โมงแหละ
ใช่มันขึ้นสบายหน่อย
ผมไม่รอไม่รีบ
เพราะว่า
ถึงนั่นได้
ผมพรุ่งนี้ทำงาน
ครับอ๋อแล้วน้าหมีทำงานพรุ่งนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ ก็เลยต้องกลับเร็วหน่อย
แล้วน้าเตยอ่ะ
ไม่ทำงาน
กลับด้วย
ไม่
อ๋อแต่ยังอยู่
เนี่ย
นอนต่อนอนต่อ
อ๋อ
แดงหมดแล้วค่ะ
แสบแล้ว
ไม่
โอ้โห
ค่ะ แสบแล้วค่ะ
ไม่แน่นะเตย
ไหม้แล้วมันไม่ใช่ไหม้แน่มันไหม้แล้ว
ผมยังอุตส่าห์เอาเกง
โอ้ย
ผมเคยแล้วแบบต้องหากางเกงแบบคุมเข่าได้
ไม่ต้องทายานะเนี่ย
ผมบอกแล้วผมไม่ได้ ไม่เดี๋ยวขึ้นไปโปะแป้งเย็น
ยังไม่บอก ไอ้นี่
ไม่ แข่งกันเปล่าใครตัวเล็กกับผม
อ่ะ
เอ๊ะตัวเล็กของผมนี่นะ
เอาเอา
เอา เตยเดี๋ยวก่อนของเรามีเปล่าดูตัวเล็กของเราก่อน
เดี๋ยว
เอามา
ดูสิ
มา
อุ้ยไอ้เอา
มา มา
อันนี้เก็บแล้ว
มา
ไหน
เอาไหม
เล็กกว่าเตยอีกเหรอ
อุ้ย
เตยมันเล็กกว่าของพี่อ่ะ
สู้กันได้อยู่
อ้าววัดมา
เดี๋ยวเราต้องเดินพันกันก่อนเดี๋ยวเปิดกล้องก่อนเดี๋ยว
เปิดอยู่
เปิดกล้องเปิดกล้องแป๊บนึงแป๊บนึง
เปิดกล้องก่อนต้องหาหลักฐานก่อน เอาแล้วของน้ำหมีอ่ะ
มาหยิบมาก่อน
เอาหยิบให้ผมด้วย
ของน้ำหมีมีไซส์เล็กด้วยใช่ไหม
นี่
เฮ้ยผมไม่เล็กเลยดิ ผม
ของน้าเตย
ไม่เล็กแล้วนะ
ผมไม่เล็กนะครับใช่ไหม
ผมไม่เล็กแล้ว อุ้ย อุ้ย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 
เล็กสุดชนะนะ
ใช
ไฟดูดไฟ่ดูด ใช่เขาจุกขวดนมด้วยเด็
เดี๋ยว
เขามีจุกขวดนมด้วยไอ้จุกขวดนมเราดันหลุดเลยเด็
ของผมมันเพิ่งคลอดเลย
โอ้ยถ้าคุณคลอดน้ำหมีได้อยู่
นี่
เอาหยิบนะเตยหยิบเตยหยิบ
เดี๋ยวมือไม่ว่างมือไม่ว่าง
นะเตยหยิบนะเตยหยิบ
อ่ะนัดเตยจับ
ไม่มีได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยตอนเนี้ย
เยอะ เป็น10 แล้วมั้งเนี่ย
ได้อยู่คนเดียว
เกิน10
เป็น10ไง
โอ้ย
เอ้ยน้ำหมีเล็กเล็กกว่า ใช่ไหม
มีเล็กกว่านี้อีกนะหมี อันไหนของผม
มันเอียงไง
อันนี้ของเตยอันนี้ของผม
โอ้ยของผมเล็กกว่าแต่ผมไม่ยาว
เดี๋ยว
ของผม
เท่ากัน
ผมเล็กสุด ดูยังไง
ยาวกว่าของเออเยอะ
ไม่มันเล็กกว่า อันเนี้ยเล็ก
เอาแข่งกันเล็ก
อะไรวะ
ใหญ่ไม่วัดครับวัดหมึกเล็กครับ
โอ้ยหมึกใหญ่เขาไม่เล่นกันแล้วเพราะมันตกไม่ได้
ไล่กันไล่กัน โอเคเสมอ
เสมอเสมอ โอเค
กลับก่อนครับ
ครับผมน้าหมีสวัสดีครับน้าเตยสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ไปมาเที่ยวด้วยกัน
ยังผมยังไม่กลับเลย
สวัสดีครับ
ใหม่นะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไว้มาเที่ยวด้วยกันใหม่
ได้ครับผมเที่ยวนี้ถือว่าโอเคเลยเนาะได้เยอะ
น้าหมีโอเคอยู่คนเดียวไงเมื่อวานโอ้โห อะไรเนี่ย
ไม่รู้ไปไหนกันไงก็จ้วงเอาจ้วงเอาสองคนกันนะทอง
โอ้โห โอเคกันอยู่ของสองคนนั่นน่ะ
โอเคไป
อ่าเดินทาง
กลับได้
เดินทางปลอดภัยนะครับน้าหมี
ปลอดภัย
เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าน้ำหนาว ไอ้นี่แต่ก็เพราะว่าเตงลำใหม่ทางขวา ใช่ปะ
ไม่รู้
เหมือนเลย เปิดเรือไต่ก๊อฟลำใหม่ นะ เรากลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ หน้าน้ำหนาว หลบลมนะครับข้างนอกลมแรงมาก อันนี้ว่าหลบแล้วนะใกล้เขามากเลย ก็ยังพอมีลมนะครับ แต่ก็ไม่ เดิ่งเท่าข้างนอกข้างนอกเนี่ยโหเดิ่งมาก หากันต่อไปครับวันนี้เราพอได้พอสมควรครับแต่มีทั้งเล็กใหญ่ปนกันนะครับเดี๋ยวไปสรุปผลตอนเย็นอีกทีครับตอนนี้หาหมึกกันต่อกันครับ หมึกอันหยัง โอ้โห มันไซส์ของข้าพเจ้าโดยแท้ มาแล้วครับหมึก ขอถังหน่อยค่ะอยู่ไหนเอ่ย
เอาน้ำมา
ไม่เอานิดนึงพอ เอาเนี่ยเอาถังก่อน อันตัวค่านี้จะมีแต่หมึกช็อตได้หรือ แล้วแต่ไม่นั่นเหรอ
แป๊บนึง
อ๋อแต่จริงวางนี้ก็ได้นะ
อะไร
วางแบบมันไม่ต้อง โหจะโชว์ไต่ก๊อฟซะหน่อยอะไรวะ
ถ้าไม่เข้าแสดงว่าข้างล่างแล้วแต่ไม่น่ามีอวนนะ
เออไม่น่ามีนะ
ต้องติดเบ็ดให้แน่นหน่อยลองดึงดูอ่ะ
ไหนดูดิเอาไป
อยู่ข้างล่าง
เอามานี่
ถ้าเป็นอวนมาเรียบร้อยของเราอ่ะ5 ตัวพุ่งอ่ะ
เออ โอ้ยแข็งอยู่นะ แข็ง ถอยก่อน
แค่กะปิด้วยดิ
เออเรามีตัวกู้โยอยู่แป๊บนึง เอาถอยหลังไป โอเค
ดูก็มานะ
ฟังไว้
เอ้าโดนแล้ว อวนเปล่าเนี่ย
เส้นเดียวกันไหมเนี่ย
เส้นเดียวกันไหมเนี่ยใกล้แล้วเอาที่ย้อน ใกล้แล้วเรียบร้อย
เอาเดี๋ยวใช่ป่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนผมเกี่ยวติดเปล่า ยังไม่ถึงตามไต่ก๊อฟมาติดเลยสองนี่ก็ติดยังติดอยู่ป่ะ เออ เจอแล้ว ได้แล้ว ติดแล้ว
ไปได้ของน้องเขามา
อ้าว
ใช่ ชมพูท้องรู้ไง
โยนี่เอาไหม เอาป่ะ เอาเหรอ
ของเราอะ
เดี๋ยวของเรายังไม่หลุดเลย อวน เก็บได้ปะ ได้แล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
เออเอาขึ้นเอาวิ่งขึ้นค่ะ
เจอแล้ว เวียนจริงๆ โอ้ย เอ้า อ๋อโยยไม่ถึงนี่หว่า ถึงแต่อวน เดี๋ยวนะ เก็บไป เก็บไป โอเค
โยก็เป็นชั่วโมงแล้ว
โอ้ยไม่ถึงหรอก
หัวไง
ก็จะ โอ้หยดหยดหยด
อะไร
หมึก หายเข้า ตัวหลบหน่อยดิ เอาพายไม่ได้ ได้แล้ว โอ้โห หน้ายังแดงอยู่เลยนะเตย โอ้โห แสบใช่ไหม โดนไม่ได้เบาโถ
วิ่งอย่าหยุดนะ
โอ้โห
วิ่ง อย่าหยุด วิ่ง อย่าหยุดนี่ไปทางนี้ทางนี้
โอ้ยเราไหว นี่ขวาขวาขวาเอ๊ ล้างเสร็จก็เอาขึ้น ล้างเสร็จก็ได้เอาขึ้น